สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาทำการแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับผมมันคือหูฟังจาก Edifier นั่นเองนะครับนี่อย่างที่หลายๆท่านเห็นนะครับ Edifier สีทองแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะครับมันคือ Edifier W240TN นั่นเองนะฮะเป็น True Wireless Noise Cancellation In Ear Headphone นั่นเองนะครับเป็น Bluetooth นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการลอกมันออกก่อนละกันนะครับนี่กล่องสีดำสวยงามสมกับเป็น Edifier นั่นเองนะฮะผมรีวิวมาหลายตัวแล้วนะครับสำหรับ Edifier นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Neo Buds Pro นะครับผมแล้วก็ตัว W2 อะไรสักอย่างนะครับตัวนั้นที่จะเป็นตัวหูฟังแบบครอบหูนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือ Edifier นะครับ W240TN ตัวนี้นะครับเป็น Noise Cancellation เหมือนกันนะครับผมในราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะครับตัวนี้นะฮะ Edifier W240TN ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างหน้ากล่องตัวนี้นะครับเป็นกล่องสีดำนะครับเขียนว่า 25H ตัวนี้น่าจะเป็นความยาวของแบตเตอรี่ 25 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดูด้านข้างไม่มีอะไรด้านข้างทั้งสองฝั่งไม่มีอะไรเป็นสีดำทั้งคู่นะครับด้านบนไม่มีอะไรนะครับมีแค่คำว่า True Wireless Noise Cancellation in Ear Headphone นั่นเองนะฮะมาดูในส่วนของด้านล่างนะครับเราจะพบกับตัว Caution นะครับผมแล้วก็ต่างๆไม่ได้บอกอะไรละเอียดอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าข้อมูลจริงๆมันอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตัวนี้นะครับเป็น Hybrid Active Noise Cancellation นั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมาพร้อมกับ AI Voice Call Noise Cancellation นะครับผมแล้วก็ Ambient Sound นะครับ Dual Dynamic Driver นะฮะแล้วก็มี Game Mode นะครับอันสุดท้ายเป็น IPX5 นั่นเองนะครับ IPX5 ก็คือการกันน้ำนะครับแรงดันต่ำนั่นเองนะฮะก็แนะนำว่าอย่าไปเอาลงน้ำนะครับแต่ว่ามันการเหงื่อการอะไรพวกนี้มันสามารถทำได้นั่นเองนะฮะตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเปิด on Active Noise Cancellation นะครับ7ชั่วโมงนะครับกับตัว เคสมันเนี่ย14 ชั่วโมงนั่นเองนะฮะแต่ถ้า off เนี่ยได้ 8.5 ชั่วโมงนะครับเคสอยู่ได้ 17 ชั่วโมงนะครับผมเวลาชาร์จนะครับผมชาร์จ 10 นาทีนะครับใช้ได้ 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับมีจุกหูฟังมาให้นะครับถึง 4 เซตกันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวไปดูมันจะเยอะขนาดไหนนะครับอันนี้ภายในกล่องที่เขาบอกนะครับแล้วก็เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับตัว Edifier นั่นเองนะฮะเขาก็จะมีแอปพลิเคชันให้ตั้งค่าให้เชื่อมให้ปรับอะไรต่างๆได้ในแอปพลิเคชันเขานั่นเองนะฮะมีตัวหูฟังมีเคสนะครับผมมีสายชาร์จแล้วก็มีคู่มือนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทำงานแกะกันดูดีกว่านะครับวิธีการแกะง่ายๆผมบอกเลยว่ากล่องตัวนี้ค่อนข้างจะหรูมากๆเลยโคตรหรูเลยนะฮะดูดิกล่องสีดำๆทึบๆแบบนี้นะครับหรูมากๆนะครับผมแกะออกมาเราจะพบกับกล่องด้านในนะครับที่ เปิดแบบนี้ แล้วเราจะพบกับอันนี้นะครับเป็นกล่องหูฟังนะครับอยู่ด้านล่าง1กล่องมีถุงหุ้มไว้แบบนี้ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับพวกของแถมพวกสายชาร์จอะไรอย่างนั้นนะฮะนี่ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับผมแล้วก็จะมีจุกหูฟังให้นะครับผม4เซตรวมที่ติดอยู่กับตัวหูฟังด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีแค่3ไซส์นะครับ3เซตนะฮะ3คู่นะครับผมแล้วก็มีสายชาร์จนะครับผมตัวนี้ก็มีพวกคู่มือนะฮะแล้วก็มีสายชาร์จนะครับผมสายชาร์จตัวนี้ก็จะเป็น Type C แล้วนะฮะนี่เป็น Type C นะครับสายชาร์จ1เส้นสีดำนะครับผมไม่มีอะแดปเตอร์เหมือนเดิมนะครับทุกตัวนะครับจะไม่มีอะแดปเตอร์ก็ใช้อะแดปเตอร์ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือกันก็ได้นะครับผมแล้วมาดูในส่วนของหูฟังตัวหูฟังกันนะครับนี่ตัวหูฟังเราก็มาทำการแกะมันก่อนนี่นะครับวิธีการแกะนะครับ ลอกมันออกแบบนี้ โบ๊ะโอเคเราก็จะได้หูฟังออกมาแบบนี้นะครับผมตัวทรงกล่องหูฟังหรือว่ากล่องเคสนะครับผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเท่มากๆนะครับผมเป็นสีดำด้านๆนะครับไม่ได้เงานะครับตีตาด้านบนว่า Edifier ตัวนี้นะฮะแล้วก็กล่องนะครับจะไม่ได้โค้งมนนะครับจะมีความเหลี่ยมๆนะฮะเห็นไหมมันจะมีความเหลี่ยมๆอยู่ขอบๆเห็นไหมครับมันจะไม่ได้โค้งแบบลื่นๆนะครับมันจะมีขอบให้จับด้วยนะฮะด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวรู Type C ที่เอาไว้ชาร์จนะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นปุ่มกดที่เอาไว้วัดแบตเตอรี่นั่นเองครับตัวไฟตรงนี้จะแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับนี่เรากดด้านหลังนะครับมันก็จะโชว์ตรงนี้เป็นไฟสีขาวอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราทำการเปิดออกมานี่ ลูกเล่นเหมือน Neo Buds Pro เลยนะฮะลูกเล่นเหมือนกันเลยนะครับแต่นั้นเป็นสีแดงอันนี้เป็นสีขาวนะครับหูฟังด้านในสองข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะยกมันขึ้นมาแปลกจัง ปกติแล้วนะครับหูฟัง True Wireless นะครับมันจะติดตัวสติกเกอร์นะครับไม่ให้สัมผัสกับตัวกล่องชาร์จแต่ตัวนี้เขาไม่ได้ติดมานะ แปลกจังโอเคทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านบนตัวนี้นะครับของตัวหูฟังก็มีโลโก้ของ Edifier นะครับทั้งคู่เลยนะครับแล้วมันจะเป็นปุ่มเหมือนจะเป็นปุ่มกดด้วยนะคือเป็นปุ่มกดนี่แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทดลองการเชื่อมต่อการใช้งานแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับว่าหูฟังตัวนี้เป็นอย่างไรนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปแกะกล่องก็ประมาณนี้ละกันครับสำหรับคลิปนี้ Red Dev Channel สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Red Dev Channel กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะได้เวลารีวิวกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการแกะกล่องไปแล้วนะครับสำหรับหูฟังตัวหนึ่งจาก Edifier นั่นเองนะครับมันคือหูฟังตัวนี้นั่นเองนะครับมันคือ Edifier W240TN นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นหูฟัง True Wireless นั่นเองนะฮะแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาแล้วผมรู้สึกว่าราคามันค่อนข้างโอเคนะครับ โดยตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 2,600 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไปดูดีๆนะครับ มันอาจจะเหลือ 2,400 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่มีโปรโมชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็กดลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปไปเก็บไว้ก่อนได้นะครับผมสำหรับตัว Edifier W40TN ตัวนี้นี่เองฮะ หลายๆคนอาจจะเห็นนะครับว่าผมเคยรีวิวมาตัวหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับ Edifier ไม่ใช่ตัวหนึ่งตีน่าจะ 2 ตัวใช่ไหมที่เป็นหูฟังแบบครอบหูนะครับผมครอบทั้งหูเลยนะครับ ก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหูฟังตัวนี้นะครับ Edifier NeoBuds Pro นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ 3,600 กว่าบาทนะครับผมซึ่งตัวนี้จะรองรับเสียงไฮไฟนะครับผมแล้วก็ตัว LDAC ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวย่อลงมา มันก็ราคาถูกกว่ากันนะครับ ตัวนี้มัน 3,600 ตัวนี้ก็ 2,600 นะครับผม แต่ถ้าดีๆก็ลดได้อีก 200-300 นะครับผมก็ลองไปเช็คกันดูนะฮะ ซึ่งถ้าใครจะดูตัวนี้ก็ไปดูคลิปในช่องผมได้นะครับสำหรับ NeoBuds Pro นั่นเองนะฮะ โดยตัวนี้นะครับ Edifier W240TN ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Bluetooth 5.3 นะครับ ข้อดีของตัว Bluetooth 5.3 นะครับก็คือการกินไฟจะน้อยลงแล้วก็ latency นะครับลดเขาเรียกว่าค่า delay เนี่ยก็จะน้อยลงด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ คือตัว Active Noise Cancellation นั่นเองนะฮะผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับตัว NeoBuds Pro นะไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตัดเสียงได้ดีมากๆนะครับ ผมคือผมว่าแบบพอๆกันเลยนะฮะสองตัวนี้ผม ถ้าเกิดใครมีงบตัวไหนก็คือเอาตัวนั้นได้เลยนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในทุกๆตัวนะครับที่มี Active Noise Cancellation หรือว่า ANC นะครับจะต้องมี Ambient Sound มาให้ด้วย Ambient Sound คือเปิดรับเสียงด้านนอกนั่นเองนะครับ เวลาเราใส่หูฟังนะครับ เวลาใส่หูฟังก็คือเราเปิด ANC ตัดเสียงรบกวน ตัว normal ก็คือการที่ใส่หูฟังยังไงให้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องตัดเสียงรบกวนยังมีเสียงรบกวนอยู่นะครับ และอีกตัวหนึ่ง ambient sound นะครับคือการรับเสียงภายนอกเข้ามานะครับ ก็ปรับระดับได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ดังขนาดไหน แต่ว่าเวลาที่เราใส่หูฟังตัว Edifier W240TN นะครับแล้วเปิด ambient sound ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราถอดหูฟังออกธรรมดานะครับ ไม่ต้องเพิ่มเสียงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ ระดับ 3 มั้งนะครับ ก็สามารถ ฟังทุกอย่างได้ปกติแล้วนะครับผมสำหรับ W240TN ตัวนี้นะฮะ แล้วยังมาพร้อมกับ IP55 กันน้ำกันฝุ่น IP55 ซึ่งดีกว่าตัวNeoBuds Pro ตัวนั้นมาที่ IP54 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น IP55 ก็คือกันน้ำได้มากกว่านั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัว driver ตัวนี้มี 2 ตัวนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ woofer กับตัว tweeter นะครับ tweeter ก็เป็นย่านสูงนะครับ woofer ก็จะเป็นตัวย่านต่ำเป็นเสียงเบสนั่นเองนะฮะตัวเสียงเบสนะครับ มันก็จะขนาด 10มิลลิเมตรนะครับผมขนาด driver นะครับ ตัว tweeter ก็อยู่ที่ 6มิลลิเมตรนะครับ มีอยู่ 2 ตัว2 driver ข้อดีของมันก็คือ
มันจะทำการแยกเสียงแล้วก็ทำให้เสียงนั้นดีขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็มี game mode ให้ด้วยนะครับไมโครโฟน 2 ตัวมี AI ในช่วยในการตัดเสียงไมโครโฟนนะครับแต่ถ้าเทียบจริงๆนะครับไมค์ของตัวนี้จะสู้ของตัว NeoBuds Pro ไม่ได้นั่นเองนะฮะอันนี้พูดไปคร่าวๆนะครับผมก็อย่างที่แกะกล่องไปมันก็บอกว่าตัวนี้ถ้าเปิด ANC จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตามที่แกะกล่องด้านหน้าไปนะครับเดี๋ยวมารีวิววิธีการเขาเรียกว่ารีวิวสิ่งที่ผมได้รับฟังมาจาก Edifier W240TN กันเลยดีกว่าครับว่าหลังจากที่ผมได้ฟังและได้ใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับหูฟัง Edifier W240TN ตัวเล็กๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวมันชาร์จไร้สายไม่ได้นะตัวกล่องนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นตัว Type C แบบนี้นะครับผมตัวด้านหน้าก็จะมีไฟสีขาวอยู่ตรงนี้นะครับสามารถชาร์จไฟได้ตัวหูฟังก็จะเป็นหูเล็กๆแบบนี้นะครับมาทีละส่วนกันเลยดีกว่าสำหรับ Edifier W240TN ตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับตัว NeoBuds Pro ผมรู้สึกว่าเบสมันทำได้ดีกว่านะครับ ย่านวูฟเฟอร์เนี่ยเบสทำได้ดีกว่าซึ่งตัว NeoBuds Pro เนี่ยผมรู้สึกว่าเบสมันยังไม่สู้ตัวนี้นะครับตัวนี้เบสดีกว่านะครับผมแล้วก็ตัวเสียงย่านอื่นก็ถือโอเคแต่ว่าถ้าย่านอื่นๆนะ NeoBuds Pro จะดีกว่านะครับผมก็ตัวนี้ก็มันก็ขี่กันอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นคนชอบเบสอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเบสตัวนี้มันดีกว่านะอันนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนั้นน่ะถ้าเกิดไปต้องการความละเอียดจริงอย่างไง NeoBuds Pro ก็ดีกว่านะครับ อันอย่างไง NeoBuds Pro ก็ดีกว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะระบบการตัดเสียงนะครับระบบการตัดเสียง ผมบอกเลยว่าตัวนี้การตัดเสียงนะพอๆกับตัว NeoBuds Pro เลยนะครับแทบจะไม่หนีกันเลยนะแทบจะไม่หนีกันเลยนะครับตัดได้พอๆกันเลยแต่ว่ามันตัดได้อันเดียวอันนั้นน่ะตัว NeoBuds Pro จะมีแบบ low noise cancellation แล้วก็ตัว high noise cancellation แต่ตัวนี้จะมีเลือกตัวเดียวนะครับก็คือเป็น active noise cancellation เลยนะฮะก็อันนั้นมันจะแยกได้แต่อันนี้จะแยกไม่ได้แต่ว่าตัดเสียงพอๆกันเลยนะครับผมฟังในที่ทำงานอะไรเงี้ย ถือว่าไม่ต่างกันเลยนะครับแล้วก็ฟังในที่ที่มีเสียงรถเสียงอะไรอย่างเงี้ยตัดเสียงได้ดีมากๆนะครับได้เงียบเลยแต่ก็ยังมีไม่ได้เงียบที่สุดไม่ได้เงียบแบบหายไปเลยนะมันก็มีเสียงที่เกินเดซิเบลที่มันตั้งมามันก็ยังมีอยู่นั่นเองนะฮะแต่ถือว่าเสียงเนี่ยไม่ธรรมดาเลยการตัดเสียงนะครับผมในส่วนของ ambient sound อย่างที่ผมบอกแล้วว่า ambient sound ตัวนี้เวลาเปิดรับแสงเหมือนเราเอาหูฟังออกจากหูเลยนะครับการเปิด ambient sound เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับทำได้ดีมากๆนะครับเหมือนเราถอดหูฟังเลยนะฮะเปิดแล้วถอดหูฟังซึ่งเสียงมันได้รับแบบเราเปิดหูปกติเลยนะครับซึ่งพอๆกับตัว NeoBuds Pro เลยมันเหมือนกันเลยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของมันเลยนะครับไมโครโฟนทั้งหมด4ตัวนะครับบอกเลยว่า
การทำงานของไมโครโฟนทำการตัดเสียงได้ดี แต่ว่ามันไม่ดีเท่า NeoBuds Pro หลายๆ คนคงรู้อยู่แล้วเวลาคนที่ใช้หูฟังไร้สายนะครับผมตัวหูฟังไร้สายที่มีก้านจะรับเสียงไมโครโฟนได้ดีกว่า จะรับเสียงข้อไมโครโฟนได้ดีกว่าตัวนี้เยอะเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เวลามันเป็นจุกๆอยู่ตรงหูตรงนี้นะครับ ปัญหาของมันก็คือมันไม่สามารถรับเสียงไมโครโฟนได้ดีเท่านะครับผมไม่สามารถรับเสียงไมโครโฟนได้ดีเท่าตัว NeoBuds Pro นะครับ พวกมีก้านจะรับเสียงได้ดีกว่าตัวนี้นะครับผมดีกว่ามากๆเลยนะครับ อันนี้บอกตรงๆเลยนะฮะ คือถ้าจะเอาตัวนี้ไปคุยโทรศัพท์ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่เท่าไหร่ ไปหาตัวมีก้านดีกว่านะครับ การเล่นเกมนะครับ ตัวนี้มี game mode มาให้แล้วก็ ตัวบลูทูธ 5.3 เนี่ยมัน low latency นะครับ ก็คือลดการเขาเรียกว่าอะไรนะ ลดการ delay ลงนะครับ มันทำให้การเล่นเกมทำได้ดีนะครับ ตัว Edifier ทุกตัวผมรู้สึกว่าการแยกเสียงเท้าแยกเสียงอะไรในเกมเนี่ยทำได้ดีนะครับ สามารถใส่เล่นเกมได้เลยนะครับ ยกเว้นตัวหูฟังครอบนะครับ อันนั้นนะแยกเสียงเสียงมันอู้อู้ไปนะครับ แต่พวกหูฟังไร้สายแบบ True Wireless ที่มันเป็นจุกแบบเนี้ย ผมถือว่าการเล่นเกมทำได้ดีเลยนะครับสำหรับใครจะซื้อไปเล่นเกมนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเท้านะครับ หรือว่าเสียง skill เนี่ยเสียงดีมากๆนะครับสำหรับสายดูหนังนะครับ ผมเป็นคนชอบเสพหนังชอบดูแบบที่มันแบบเบสบึ้มๆแบบพวกระเบิดพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เสียงดีผมบอกเลยว่าเสียงดี NeoBuds Pro ก็ดีตัวนี้ก็ดีนะครับ การแยกเสียงถือว่าแจ่มมากๆนะครับ แยกซ้ายขวาได้ดีเป็นสเตอริโอได้ดีมากๆนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมชอบเสียงบึ้ม อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าเบสมันดีกว่าตัว NeoBuds Pro ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับ แต่มันเป็นแบบนั้นนะครับผมเลยรู้สึกว่าเวลาผมใช้ตัวนี้ในการดูหนังมากกว่า ตัว NeoBuds Pro ผมเอาไว้ฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงแบบทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนมันดีกว่าตัวนี้เท่านั้นเองนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครมีงบเท่าแค่ตัวนี้ก็ซื้อตัวนี้ แต่ถ้าจะใช้ไมโครโฟนด้วย ก็ไปเอาตัวที่มันมีก้านนั่นเองนะฮะ ก็เลือกกันเอาละกันสำหรับการใส่ออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้มันเป็นจุกแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าการใส่ออกกำลังกายอ่ะมันต้องการความกระชับแล้วก็แบบถอดใส่ง่าย ถอดใส่ง่ายมากๆนะครับ ซึ่งใครที่ใส่จุกแบบนี้มันจะรู้สึกแบบเอ้ยมันเหมือนมันจะหลุดนะแต่จริงๆมันไม่ได้หลุดหรอก มันเหมือนมันจะหลุดแล้วก็เรารู้สึกว่ามันใจเรา มันไม่มั่นคง มันไม่เหมือนแบบตัวที่มันเป็นการที่แบบสวมปุ๊บแล้วได้ แต่อันนี้มันต้องปรับองศาค่อยๆบิดอย่างเงี้ยแล้วเวลาเหงื่อเข้าหรืออะไรเงี้ย เราบางคนรำคาญแล้วแบบออกมาเช็ดอะไรเงี้ย มันก็จะใส่ยากนะครับ ถึงแม้มันจะกันน้ำก็ตามนะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้สำหรับการออกกำลังกายผมยังไม่ได้ชอบเท่าไหร่ แต่มันหลุดมันก็ไม่หลุด ก็ใส่วิ่งได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน แต่ว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่ายังไม่เท่าไหร่แต่ใส่ออกกำลังกายได้นะครับกันน้ำกันฝุ่นนั่นเองนะฮะ ตัวหูฟังนะครับสามารถควบคุมคำสั่งได้โดยการ มันจะเป็นปุ่มนะครับซึ่งข้อดีของการเป็นปุ่มคือเราจะไม่เผลอพลาดไปโดนถ้าเป็นพวกหูฟังที่แบบใช้ touch screen นะครับ ใช้ touch อ่ะใช้ touch แบบแตะไปอ่ะเราจะเผลอไปโดนบ่อยๆนะครับแต่ตัวนี้จะต้องเป็นปุ่มกดลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะเขาจัดการมาเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาในการแบบเผลอลั่นไปกดนั่นเองนะฮะแต่ว่าเวลากดลงไปอ่ะมันก็ กึก มันก็ไม่ได้กดแรงมากนะครับจนที่ทำให้เราเจ็บหูถือว่าโอเคเลยนะฮะสำหรับตัวปุ่มกดปุ่มควบคุมอะไรพวกนี้นะครับยังไม่พอจุดเด่นของ Edifier ทุกตัวนะครับสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Edifier Connect ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็สามารถเชื่อมได้เช่นกันนะครับแต่ว่าจะอยู่คนละหมวดกับตัว NeoBuds Pro นะครับอันนี้จะอยู่หมวดเดียวกับตัวหูฟังครอบหูนั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับสามารถปรับ Equalizer ได้เหมือน NeoBuds Pro เลยนะครับ ก็ใช้ของ NeoBuds Pro เลยก็ได้มันก็หรือว่าใครอยากจะปรับเองก็สามารถปรับได้เช่นกันเข้าไปปรับใน Equalizer นะครับผมแต่มันจะมี default ให้ 2 อันนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะครับหรือว่าจะไปปรับเองปรับตามตัวอื่นคุณก็ปรับได้เอาให้มันตรงตามใจของคุณนะครับคุณสามารถเลือกได้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครไม่เก่งก็ใช้เดิมๆไปผมก็ว่าเสียงมันก็ดีแล้วนะครับเบสโอเคแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกว่ามันยังไม่สุดนะครับหรือว่าเก่งในการปรับ Equalizer นะครับก็ไปปรับ custom เอาก็ได้นะครับ Equalizer เขาสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับคุณสามารถปิด Active Noise Cancellation หรือว่าเปิด Ambient Sound ก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนโหมดเป็น Game Mode หรืออะไรคุณสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับผมมาสรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับของ Edifier W240TN ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าการตัดเสียงดีนะครับใครจะซื้อไปเล่นเกมซื้อไปฟังเพลงซื้อไปดูหนังถือว่าแจ่มเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะซื้อไปคุยโทรศัพท์ผมยังรู้สึกว่าตัวมีก้านดีกว่านะครับดีกว่ามากๆนะครับผมตัวนี้การรับเสียงไมโครโฟนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้บอกตรงๆเลย battery life อยู่ได้นานนะครับแบตเตอรี่อยู่ได้นานมากๆนะครับผมบอกเลยนะฮะแล้วรูปร่างลักษณะมันบางๆนะครับไม่ได้หนามากนะครับเหมาะกับการพกพานะครับแถมเขายังแถมกระเป๋าให้ด้วยนี่กระเป๋าแบบนี้นะครับ กระเป๋า Edifier แบบนี้นะครับก็ไว้ใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ กันมันไปลอยนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวสายชาร์จเป็น Type C ถือว่าโอเคใช้งานได้ดีนะครับไม่ได้ว่า เสียบยากหรืออะไรนะครับผม ทุกอย่างถือว่าโอเคทั้งหมดก็มีเรื่องเดียวเรื่องการคุยโทรศัพท์ไมโครโฟนเท่านั้นแหละนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหานะครับสำหรับตัวจุกหูฟังที่มันไม่ได้เป็นก้านนั่นเองนะฮะการเล่นเกมทุกอย่างดีหมดนะครับผมก็ใครจะซื้อนะครับก็ลิงก์ใต้คลิปในราคาอยู่ที่ 2,690 บาท แต่ว่าคุณซื้อ 12 12 คุณจะได้ลดอีกเยอะผมบอกแค่นี้เลยนะครับ ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับตัว Edifier หูฟัง Edifier W240TN ตัวนี้นั่นเองนะครับ ไปซื้อได้เลย